สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> จ้า เวลาเวลาเล็กเฮ็ดวิดีโอยามใดเวลาพ่อใหญ่อยู่น่ะอายน่ะอายแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเล็กสิเฮ็ดเวลาเวลาเล็กไอ้นี่เล็กสิฮ้องกากกากแล้วว่าเป็นหยังเธอต้องฮ้องว่าซั่นเอาบ่ฮ้องหยังใดสัญญาณบ่ได้ยินเนาะว่าซั่นกล้องมันอยู่พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะจ้าสำบายดีสุคนบ่เนาะจ้า มื้อนี้เล็กกะ อ่ามาทักทายพี่ๆน้องๆมื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำกระดูกหมูจ้าพี่น้อง ต้มยำกะอ่ากระดูกหมูพ่อใหญ่เลาอยากกินจ้าพี่น้อง เล็กก็เลยว่า อ่ามาเฮ็ดต้มยำต้มยำหมูไปซื้อไปซื้อหมูมาจ้ะซื้อหมูมากับ อ่านี่แหละจ้ะพี่น้องเครื่องเทศมันจ้ะไอ้ กับสิเฮ็ดอ่าอิหยังก็ล่ะฮึ ผัดอันนั้นแหมพี่น้องเล็กสิเฮ็ดผัดไอ้ผัดไก่ ไก่อะไรเอ่ยเขาเรียกไก่อะไรวะ เล็กก็ลืมข้าว เดี๋ยวได้จ้ะพี่น้องอ่า นี่ขั่วกลิ้งจ้ะเล็กว่าสิเฮ็ดขั่วกลิ้งจ้ะพี่น้อง ไอ้นี่มันเป็นซองจังซี่ มันเป็นซองจังซี่จ้ะเล็กสิเล็กสิเฮ็ดขั่วกลิ้งมื้อนี้ไก่คั่วกลิ้งจ้ะไก่คั่วกลิ้งแล้วก็อ่าต้มยำต้มยำอ่ากระดูกหมูจ้ะกระดูกหมูบ่แม่นกระดูกไอ้บ่แม่นกระดูกอ่อนดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นกระดูกอ่อนอ่ามันมันติดเนื้อหลาย เล็กบอกว่าไอ้เอากระดูกเอากระดูกแบบกระดูกอ่อนมาพ่อใหญ่เลาบ่รู้จักจ้ะพี่น้องเลาก็เอามาจั่งซี้แหละจ้ะ เอาจั่งใดก็กินจั่งซั้นล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง พากันกินข้าวกันยังเนาะจ้ะพี่น้องถ้ากินข้าวนำเล็กเด้อจ้ะเด้อ อ่า ก่อนอื่นกะเล็กกะขอขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจที่ให้เล็กมาจ้ะทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะจ้ะพี่น้องจ้าจั่งใดกะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เล็กต่อๆไปแน่เด้อจ้ะซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กคือเก่าเด้อจ้ะมีอันใดผิดพลาดประการใดกะ อ่าบอกมาได้จ้ะบางเที่ยอาจสิบ้าๆบ้องๆจักหน่อยก็อย่าซ่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแบบ คลายเครียดเนาะจ้ะพี่น้องคลายเครียดบางเที่ยก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ยังทันได้ออกกำลังกายอยู่พี่น้อง กินข้าวก่อน จักสิได้ออกกำลังกายบ่ได้ออกจ้ะพี่น้องป๊าดพี่น้องจ้ามื้อวานนี่ปวดไปนำตนนำโตเลย <laughs> แนวไอ้ซากออกกำลังกายเที่ยแรกเนาะพี่น้อง ถึงเราสิบ่ได้ออกคักๆแบบว่าอันนี้แต่ถามว่า ถามว่าไอ้มันโดนๆเรามาออกเที่ยแล้วมันมันรู้สึกว่าร่างกายมันยืดหยุ่นนะจ๊ะพี่น้องแต่ถามว่าโอเคบ่โอเคอยู่พี่น้องถ้าถ้าเราได้ออกต่อๆกันเนาะจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง อ่าถ้ากินข้าวนำเล็กเด้อจ้ะเด้อถ้ากินข้าวนำเล็กจ้ะต้มยำ อ่า โครงหมูจ้ะต้มอ่าต้มยำกระดูกหมู <laughs> ต้มยำกระดูกหมูกับอ่า กับอ่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อ่าขั่วกลิ้งไก่จ้ะโอเคค่ะพี่น้อง ถ้ามากินจ้ะแต่ว่าแต่ว่าไอ้ <laughs> แต่ว่าสิออกมาจั่งใดเล็กก็บ่รู้คือกันจ้ะพี่น้อง ถ้ากินนำกัน มาลุยกันจ้ะกล้องอยู่พุ่นล่ะพี่น้องไอ้เล็กบ่ฮู้บ่บ่ฮู้การว่าสิเฮ็ดกล้องจั่งใดนะจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้จักว่ามุมกล้อง มุมกล้องบ่รู้ว่าสิเฮ็ด มื้อนี้อากาศสวีเดนไอ้ ก็บ่บ่บ่หนาวปานใดดอกจ้ะพี่น้องบ่หนาวไอ้เป็นแต่ว่าลม แต่ว่าลมลมก็เบาๆกว่ามื้อวานอยู่มื้อมื้อวานก่อนกับมื้อมื้อวานนี่ก็แรงอยู่มื้อวานก่อนกับสองสามมื้อก่อนนี่โอ้ยพี่น้องจ้ะจ้ะลมคือเห็นไอ้ที่ว่าเล็กไอ้ลงคลิปนั่นล่ะพี่น้อง เป็นตาซังหลาย <laughs> จ้ะโอเคค่ะพี่น้อง ถ้ากินข้าวนำเล็กเด้อจ้ะเด้อ ถ้ากินข้าวกินข้าวเบิ่งอ่าพ่อใหญ่ว่าใส่พริกหลายๆเด้อว่าซั่น <laughs> ใส่พริกหลายๆจ้ะเล็กก็จัดให้สามหน่วยจ้ะพี่น้อง จัดให้เลยสามลูก จ้ะ อันดับแรกเราก็ใส่เกลือโอ้ยเล็กจามบ่มีมีกล่องมาวางไว้ทางพี่เถอะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเล็กสิไอ้ตั้งตั้งมุมกล่องใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวตั้งทางพุ่นก่อนฝาก จ้าพี่น้องถามมาเบิงเด้อจ้าเด้อถามมาเบิง ว่าอ่าต้มยำกระดูกไก่กระดูกหมูเล็กสิออกมาสภาพใดพี่น้อง โอเคค่ะ มารอกินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงกับพากันดูแลสุขภาพด้วยจ้าพี่น้องจ้า อ่า หนาวบ้านบ้านเฮากับประเทศไทยเฮากับฝนตกนะจ้าพี่น้องจ้า ประเทศไทยเฮากับฝนตกอะทางเมืองนอกนี่ทางเมืองนอกทาง อ่าประเทศต่างๆนี่โซนโซนนี่ก็สิเริ่มหนาวแล้วเนาะจ้าพี่น้องเริ่มเย็นๆแล้วจ้ะ ก็พากันดูแลสุขภาพด้วยจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ก่อนอื่นก็ถ้ากินข้าวนำเล็กจ้ะต้มยำ ต้มยำอกหัก Älskling,
Ja.
kan du kolla? Vet.
Ja.
Ja, tack så mycket. Tacka, tacka.
แล้วเราก็พอพอน้ำมันอันนั้นจักหน่อยพี่น้อง <laughs> พอน้ำมันอันอันนั้นจักหน่อยเราก็เอาเครื่องปรุงลงจ้ะ บ่บ่มีบ่มีสั่งภาพมาถ่ายมาถ่ายภาพให้พี่น้อง แล้วเราก็เอาไอ้นี่ลงจ้ะ สิใส่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ส่งสิขี้คร้านเนี่ยพี่น้องจ้ะบ่ใส่แล้วดอก แล้วก็ เดี๋ยวยามนั้นเล็กต้มอันนี้เสร็จเดี๋ยวเล็กสิ หม้อกระทะจ้ะเล็กก็สิผัดผัดไก่ค่ะ ขัวไก่กระทะกระทะเล็กสาใจบ่พี่น้อง อ่ามาเทื่อแรกมาเทื่อแรกพ่อใหญ่เลาไอ้มีฝรั่งเพิ่นสิมีแต่กระทะดากแบนเนาะจ้ะพี่น้องมีแต่กระทะดากแบนบาดนี้พอเล็กมา เล็กมาบอกโอ้ยผัดข้าวผัดบ่ได้เลยพี่น้องแนวมันคนบ่ได้เนาะดากมันบ่ตวงน่ะจ้ะพี่น้อง บาดนี้เลาก็เลยไปซื้อมาให้ เล็กกลับมาไอ้อ่ากลับมาตอนโรงเรียน <laughs> เลาถือ <laughs> ฉันฉันมีของขวัญมาให้เธอว่าซั่น <laughs> ว่าแม่นของขวัญอิหยังพี่น้องจ๋า <laughs> ถือกระทะมาให้เมีย <laughs> ดากดำปี้ปี้อยู่พี่น้อง วะ Vad sa du? Ingenting. Okej. <laughs> Ingenting ว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าพี่น้อง อืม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  เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง หอมแล้วจ้ะพี่น้องพระอายขึ้นแล้วจ้ะ พระอายขึ้นแล้วอุ้ยเล็กเอาไอ้ ไอ้ใบใบมะกรูดลงไว้โพดสีมันเลยเปลี่ยนเลย อืม มันน่าทานมากพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเล็กไอ้ ต้องต้องซ่อนไอ้ที่เป็นฟองมันออกนะจ๊ะพี่น้อง ซ่อนฟองมันออก ปาดเล็กใส่บักพริกตั้งสามหน่วยพี่น้อง ใส่บักพริกสามหน่วยเบิ่งพ่อใหญ่แล้วสิว่าจังใดเด้อจ้ะ คันคันใส่หลายคันใส่ใส่หน่อยแล้วก็ว่าให้เล็ก เบิ่งเบิ่งถ้าใส่หลายๆป้ามีแต่บักพริกลอยองลงเลยพี่น้อง บักพริกลอย <laughs> บักพริกลอยองลงองลงอยู่ อืม บักพริกบักพริก เอา <laughs> โอ้ยเนาะสลัดแท้คนนี่แม่ Oh my god, that's so good.
Jaså?
Ja.
Jaha.
Jätte. Ah, vad, he- vad, vad, vad heter det?
Jättegott.
Jättegott. Yeah, precis. Det är jättegott. อืมเดี๋ยวเพิ่มอีกสักนิดนึง ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง ผงนัว เอ้ยไม่ใช่ผงนัว อ่า เป็นเขาเรียกอะไรนะ ผงรสดีนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายเลยสิเป็นแนวใหม่ล่ะจ้ะ โอเคค่ะจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องว่าว่าเสร็จแล้วมันสิออกมาเป็นจังไดจ้ะเฮ็ดสุดฝีมือ มาเบิ่งพ่อใหญ่สินั่งไห้พี่น้อง <laughs> คันเล็กใส่หน่อยหลายแล้วก็ว่าจ้ะโอเค จัดไป <laughs> จัดไปใส่บักพริกหลายๆเลย แล้วว่าเล็กขี้เหนียวพริกจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้อง ไอ้กับข้าวเสร็จแล้วจ้ะมากินข้าวเด้อบาดนี่จ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวจ้ะมากินข้าว นี่ล่ะจ้า แนวกินที่ว่าเล็กเฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวนำเล็กพ่อใหญ่บ่มาก็ซ้ำแล้วปล่อยแล้วไว้นั่นล่ะพี่น้อง